ใครกำลังวางแผนเที่ยวอยู่ต้องฟัง จะเที่ยวแบบโสด มีคู่หรือมีครอบครัว แต่จะเที่ยวยังไงให้สนุกแล้วคุ้มค่าที่สุด วันนี้มีเคล็ดลับมาฝาก ไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ
Krungsri The Coach คิดไม่ออก เดี๋ยวตอบให้
แล้ววันนี้เราอยู่กับโค้ชยะค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นกูรูด้านการท่องเที่ยว
ครับ
แนะนำได้หมดเลยไม่ว่าจะเที่ยวแบบโสดหรือเที่ยวกับคนมีคู่
และมีครอบครัว
และมีครอบครัว และโค้ชเที่ยวแบบไหนคะปกติ
แต่ก่อนก็เที่ยวแบบโสดเนาะแล้วก็เริ่มเป็นมีคู่ปัจจุบันมีครอบครัวครับ
อ่า แล้วตอนนี้ โอ้หลายคนแบบลอยคอรอคอยเลยบอกว่าเอออยากจะไปเที่ยวและวางแผนแล้ว
การเที่ยวแบบคนโสดข้อดีมันก็คือว่าเราตัดสินใจได้ตัวตัวเองอะความคล่องตัวมันสูงนะครับ
ค่ะ
อยากจะไปวันนี้ถ้าเรามีรถขับ one day trip ไปได้เลย
อืมใกล้
ถูกไหมฮะ ใกล้ๆ แต่ที่สำคัญคือการเที่ยวคนเดียวเนี่ยมันต้องคำนึงถึงสถานที่ที่ไปเนี่ยมันต้องมีความปลอดภัยสูง เพราะเราไปคนเดียว
ๆอืม อันนี้สำคัญค่ะ
นะครับ แล้วก็ที่สำคัญอีกอันหนึ่งคือเราก็ต้องเตรียม budget ถึงแม้มันไม่ได้เยอะมากเนี่ยแต่ว่าเราก็ควรจะต้องหาส่วนลดอะไรจากบัตรเครดิตไปบ้าง ทีนี้ถ้าไปต่างประเทศเนี่ยคนโสดเนี่ยก็อาจจะต้องเริ่มจากประเทศใกล้
ค่ะ ใกล้ๆนี่ญี่ปุ่นถือว่าใกล้ไหมคะโค้ช
ๆญี่ปุ่นก็ใกล้นะครับ หรือบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยฉันยังไม่รู้ว่าอากาศหนาวฉันจะปรับตัวได้เปล่าไปสิงคโปร์ก่อนก็ได้อันนั้นก็สามารถที่จะลองไปใกล้ๆก่อน
อ่า ขาเซลฟงเซลฟี่อะไรก็ติดไปด้วยนะคะสำหรับคนโสดนะคะเดี๋ยวไม่มีคนถ่ายรูปให้เดี๋ยวจะเสียใจนะคะนี่ก็เตือนไว้
แน่นอนครับ ครับ
<laughs> อ่ะอันนี้ในมุมของคนโสดแล้วหนึ่ง
ครับ
คนมีคู่บ้างซึ่งคู่เนี่ยอาจจะไม่จำกัดว่าต้องเป็นคู่รักอย่างเดียว
โอเคคน
คู่เพื่อนก็ได้
คนมีคู่เนี่ยก็มีเพื่อนสนิทนะครับหรือคู่รักนะครับ
อ่าได้เหมือนกัน ค่ะ
ก่อนไปเราควรจะคุยกันก่อนว่าเพื่อนเราหรือคู่รักเราชอบหรือไม่ชอบอะไรที่เหมือนกันเนี่ยเราควรจะคุยให้รู้เรื่องกันก่อน
คุยตั้งแต่ก่อนจะไปเลยเดี๋ยวตีกัน
รสนิยมรสนิยมมันต้องเหมือนกันก่อนนะใช่ไหมการเที่ยวอ่ะมันก็เป็นเรื่องของของการตัดสินใจอย่างหนึ่ง
<laughs> ค่ะค่ะ อืม ค่ะ
แล้วก็เราควรจะคุยเรื่องเงินเรื่องทองบ้างค่าใช้จ่ายเนี่ยเราจะหารกันยังไงหรือเรื่องนี้คุณจะเป็นคนจ่ายก่อนบัตรเครดิตวงเงินคุณพอไหม
อืม
เรามีวงเงินทั้งหมดทั้งทริปนี้เท่าไหร่ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่เราควรจะประเมินสถานการณ์ตรงนั้นก่อนนะครับ
ค่ะก็ต้อง plan ร่วมกันตั้งแต่แรกเลยตั้งแต่สถานที่ตั้งแต่งบประมาณใช่ไหมคะว่าเราจะแชร์กันไหมเราจะจ่ายอะไรร่วมกันบ้างแล้วก็บัตรเครดิตอันนี้เป็นตัวตัวเลือกสำคัญแล้วก็เป็นตัวช่วยสำคัญเวลาไปต่างประเทศด้วยใช่ไหมคะโค้ชคะแล้วมันก็ช่วยในเรื่องของความปลอดภัยด้วย
ใช่ครับ ครับ แน่นอนครับ ใช่ครับ
เพราะบางทีแบบโอเคยนะคะบอกว่าจะไปเที่ยวต่างประเทศอ่ะโอก็ไม่กล้าแลกเงินไปเยอะนะคะโค้ชเพราะกลัวว่ามันจะหายนี่แหละ
ใช่บัตรเครดิตเนี่ยมันก็ช่วยในเรื่องของความปลอดภัยเนอะ
โอเคอันนี้สำหรับคนที่เที่ยวแบบคู่ละ
ใช่ครับ
สุดท้ายเที่ยวแบบ Family แบบโค้ชเลยค่ะอันนี้
เที่ยวแบบครอบครัวนะครับก็ขึ้นอยู่ว่าครอบครัวนั้นครอบครัวเล็กหรือครอบครัวที่มีพ่อแม่ลูกปู่ย่าตายายอะไรเราต้องประเมินสถานการณ์รายละเอียดของการเที่ยวของครอบครัวมันยิ่งเยอะขึ้นนะครับโดยเฉพาะถ้าเราไปแล้วมีคนสูงวัยนะครับหรือมีเด็กเล็กอันเนี้ยเราต้องประเมินสถานการณ์แล้วว่ารถเช่าต้องเป็นรถตู้รถแวนไหม
ค่ะ ค่ะ ขนาดใหญ่หน่อย
ขนาดใหญ่หน่อยไปรถเล็ก
ค่ะ
city car ก็ไม่ไหวถูกไหม
อืมหรือบางทีก็ต้องดูด้วยว่าผู้สูงอายุเราต้องใช้รถเข็นไหมใช่ไหมคะเพราะรถก็ต้องขนรถเข็นได้
แน่นอนครับ อ่าบางทีบางครั้งอาจจะต้องมีคนขับ ท้องถิ่น
ด้วย
ในการที่จะช่วยเราขับเพราะเราคงไม่มาเสียเวลาว่า ฉันเดินทางไปแล้วมามัวแบบเปิดแผนที่คนในครอบครัวอีกห้าคนรอเราก็ไม่สนุกกันนะฮะใช่ไหม
ก็ไม่ได้อ่าค่ะ
และอีกการหนึ่งเนี่ยสิ่งที่บัตรเครดิตจะช่วยหรือมีคำแนะนำคือแทนที่เราจะไปพักแบบโรงแรมหลายห้องอะ
ค่ะ
เราไปหลายวันเราก็อาจจะเข้าไปดูว่าบัตรเครดิตอาจจะมีโปรโมชั่นให้กับ ที่พัก Airbnb อะไรพวกนี้นะครับ
อืมค่ะ
แล้วอันนี้ก็เป็นอีกเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยในการเที่ยวแบบครอบครัวมันมี
ค่ะ
saving zone อะไรบางอย่างอยู่ที่เราอาจจะช่วยกันคิดก่อนที่เดินทางได้จะใช้บัตรเครดิตนะครับจะใช้ส่วนลดจะใช้คะแนนสะสมนะครับขอให้ใช้ประโยชน์สูงสุดจากสิ่งที่บัตรเครดิตให้นะครับ
เย้ขอบคุณโค้ชจ้ามากๆเลยนะคะ
ขอบคุณนะครับคุณจ้าโอ
วันนี้น่าจะตอบคำถามแล้วเนาะว่าการมีบัตรเครดิตเนี่ยมันจะช่วยให้คุณผู้ชมเที่ยวอย่างสนุกขึ้นได้อย่างไรนะคะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะสำหรับใครที่วางแผนการท่องเที่ยวนะคะทุกรูปแบบเลยจะโสดจะมีคู่หรือจะเป็น
ครับ
Family Man นะคะแล้วเหมือนเช่นเคยนะคะถ้าเกิดว่าชื่นชอบรายการของเราโอบฝากทิ้งท้ายนะคะฝากไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะทุกช่องทางของเราเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า YouTube Krungsri Simple นั่นเองค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะเจ้าโอพร้อมโค้ชยะแล้วก็ทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ